มาก็มีพ่อเมืองนะคะ
อืม
มือถือพระขลันอีกมือจับปลานะคะ องค์กลางนะคะ
ครับ
เขากลางแล้วก็องค์ริม
อ๋อ ถัดมา
ถัดมาก็พ่อเขาใหญ่อยู่เกาะสีชัง
อ๋อ
ค่ะ นะคะแล้วก็พ่อเสื้อเมือง
อืม
อ่า
ค่ะ
อยู่กรุงเทพพ่อหลวงคงพ่อหลวงคงองค์นู้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ปลายสะพาน ตรงนู้นเขาจะมี3พระองค์ มีพ่อเมืองพ่อหลวง พ่อปู่หลวง พ่อหลวงคง
อ๋ออยู่ปลายสะพาน
อยู่ชายทะเลค่ะ
เอาเหรอคะตรงไหนของชายทะเล
เนี่ยลงไปแล้วเราจะมองไปฝั่งนี้จะมีศาลท่านเมื่อก่อนนี้ปลูกกลางทะเล
อ่า เอาเหรอ
ตอนนี้บ้านคนเขามาบังท่านหมดแล้ว
เอาอยู่กลางทะเลเลยเหรอ อ๋อทางบังไปหมดแล้วไม่งั้นจะได้ตามไปถ่าย
โอเค <laughs> ก็มีศาลแบบนี้จะเป็นศาลปูน
แล้ว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
แล้วที่เหลือต่อมา
แล้วก็มีพ่อเขาใหญ่
ค่ะ
พ่อเขาใหญ่ พ่อเสื้อเมือง
อืม
อ่า
ค่ะ
พ่อเขาใหญ่ พ่อเสื้อเมือง พ่อทรงเมืองอันนี้ พระนางเรือล่มมีล่มนะ เจ้าแม่สามมุกมีมุกนะคะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ
7 องค์แล้วนะคะ
สังเกต
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อยู่มา
ชัดเจน
ไม่กี่ปีก็เริ่ม มีคนมาขอท่านและท่านได้ ก็เอาเจ้าแม่กวนอิมมาถวาย
อ๋อก็เลยเพิ่มเป็นแปด
อ๋อมีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
เป็น8 องค์ เริ่ม
อืม
คือหลักๆเดิมๆมีเจ็ดใช่ไหมครับแต่นี้เพิ่ม
เจริญขึ้นเจริญขึ้น